กลับแล้วพี่น้องโอ้ยเบิ่งใบใหม่ท้อกีตาร์นี่ก็ปิด โอ้ยสองกระตาพี่น้องพี่น้องนี่เห็ดเผิ่งพี่น้องดอกมะม่วง นี่พี่น้อง นี่ บัวถ่ายคลิป เก็บเห็ดพี่น้องถ่ายคลิป เก็บเห็ดพี่น้องเก็บเห็ดนี่ นี่มันนี้มาหาเห็ดพี่น้อง หาเห็ดเผิ่งเขาว่าเห็ดเผิ่งออกพี่น้องก็เลยมาหาเห็ด นี่มาพี่น้องเก็บเห็ดนะกันพี่น้องนี่ นั่นพี่น้องนู่นนี่คนก็มีพี่น้องนี่ นี่พี่น้อง มามาพี่น้องเก็บเห็ดนะกัน โอ้ยพี่น้องดอกงามแล้วมั้ง สามดอกเรียงเงินเถิดๆเลยพี่น้องนี่ หมูแหลก ไปพี่น้องหาตัว มีดอกนึง พอเธอละดอกไปสั่นตี นี่พี่น้องดอกนึง หาไปเลยพี่น้องไปเดี๋ยวไปเจอกันมาอีกหรอดอกนึงพี่น้อง เนี่ย พี่น้องหาในกันนี่ดอกนึงพี่น้อง นี่พี่น้องดอกนึงครับ ก็ย่างหาไปเรื่อยตี นี่ดอกพี่น้อง ดอกนึงพี่น้องนี่ ดอกนึง ดอกเบลอเลยพี่น้อง อีดอกนึงพี่น้อง สอดอยู่ในป่านี่พี่น้องเห็นปะ นี่ดอกนึงพี่น้อง อุ้ยข้อหากันพี่น้อง เนี่ยหาไปมาเดี๋ยวจะแม่พี่น้องเนี่ยนี่ ไปพี่น้องไปเบิ่งต่อ สามดอกพี่น้องสิ ตั้งอยู่ในเงาไม้พี่น้องนั่นขาวๆนั่น ไปพี่น้องเก็บ ดอกนึงให้ละมือ โอ้บ่ค่อยชัดไปเลยพี่น้องมือ ของมันสั่นนี่ดอกนึง นี่พี่น้องดอกนึง แล้วก็ในอีกดอกนึง นี่พี่น้องโอ้ย ไหนบ่พี่น้องวะ คือแคบแท้ นี่ เออใส่กระตาพี่น้องนี่ โอ้ยถ่ายเองก็เลยสั่นๆในพี่ ทำงานพี่น้องมาเก็บในกันพี่น้อง พี่น้องโอ้ย ไปไปดู อะไรพี่น้องนี่ รอมึงบ่ถอยมึงก็เต็มแล้วมึงนี่แล้ววะ นี่พี่น้อง มีหัดเอ้ยแหล่เนาะ สองดอกพี่น้องนี่มาเก็บกันเลยพี่น้อง นี่แจ้งแล้วก็ยังใส่ไฟกันเลยพี่น้อง นี่พี่น้องสองดอกนี่นี่เต็มกระตาเลยพี่น้องว้ายจะได้เต็มกระตาแล้วเห็ดเราพี่น้องนี่พี่น้องนี่นี่พี่น้องนี่ตุ้มตุ้มพี่น้องตุ้มเห็ดเผิงเข่าพี่น้องนี่นี่พี่น้องนี่ดอกนึงอยู่ปุ๊บไปเก็บในกันพี่น้องไปพี่น้องดอกนึงนี่นี่พี่น้องโอ้ดอกนึงพี่น้องนี่สามดอกไม่เป็นดอกนึงข่อยบ่มาคือข้อมันหักเร็วบัวจับข้อคือจับค่อยๆมันก็หักกันไหมเนี่ยพี่น้องดอกนึงโอ้ยเดี๋ยวปูเอ้ยดูให้ร้านได้เกี่ยวพี่น้องนี่ตัวนี้มันบังไว้ใหม่เลยนี่พี่น้องมาเก็บพี่น้องมาเก็บมาเก็บบัวเก็บวะบอกคุณไปอยู่ในกระตาลูกกระตาหลานมันหมานได้วะเฮ็ดเออให้มันอยู่ในลูกกระตาลูกกระตาหลานมันหมานเบิ้งที่ไหนย่างขามก็มีเด้ย่างขามดอกจู้มันนั่นไม่มียาบัวเด้ที่เขาเป็นเอาไว้ให้เลยเคี้ยวแต่เดินนี่ก็ได้ไปกระตาไว้นู่นนะเนาะให้มันเคี้ยววะฮะมาหอรถเลยพี่น้องกลับเอ้ยหอนวันนี้ได้เท่านี้พี่น้องของมันนี่มากับแม่ยาพี่น้องแม่ยาอย่างอยู่เพื่อว่าสิไปเขาอีกข้างหนึ่งพี่น้องไปลองไปเบิงนี่สองดอกกำลังจะเห็นพี่น้องไปไปหาในกันพี่น้องอึ๊บนี่โอ้ยปูเอ้ยลูกหลานเห็นขอบคุณหลายๆกลับแล้วพี่น้องโอ้ยเบิ่งไปใหม่ท้อกีตาร์นี่ก็ปิดโอ้ยสองกระตาพี่น้อง
สองกระตาค่ะสองกระตา
กลับแล้วครับพอกันหนาพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ